Happy birthday to you
Happy birthday to you อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
เอาเป่าเป่า
ระวังไม่หลุด
ต้องบอกกูจะนอนแล้ว
เอาเป่าเป่าเป่า
เฮ้ยอะไรวะ
เอาเป่าเป่าเป่า เอาเป่าเป่าเป่า
เป่าแล้วมืดตึ๊บเลย
เอาเป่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 า
เฮ้ยเป่ายิ่งเป่ายิ่งติด
เอาเป่าเป่า
เอาแล้วแล้ว
เอาเป่า
เออ เอาเอ้ย
ไม่หมดอ่ะ
ตรงเล่นกล
เอาเป่าเป่าเป่า
ตรงเล่นกล
เอาเอาที่ดับเลยมั้ง
เอาเป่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 าให้ดับนะห้ามเอามือจับ
เป่าเป่ายันเช้าอ่ะ เป่ายันเช้า
เป่าให้ดับ
ต้องบอกทำแกล้งอะไรกูเนี่ย
เปิดไฟเปิดไฟ
ต้องบอกกูเป็นลมแล้ว
Happy birthday
Day to you
พอแล้วพอแล้ว
พอต้องเดี๋ยวเป็นลม
เทียนไม่ดับหรอก เอาเป่าเป่าหมดแรงอะให้มันหมดเลย
ใคร ใครปลุกกูไอ้โต้ง
ซื้อเทียนนี่มั้งวะ
ต้องบอกกูกำลังกำลังหลับ
ได้ ได้ได้ยินเสียงเลยปลุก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 ใครตบไปเนี่ยมึงปลุกกันโหดแล้วเลยเหรอ
เฮ้ยแม่งไม่ดับจริงว่ะ
ถามว่า ถามว่าโต้งตื่นยัง
มันไม่ดับเดี๋ยวมันสปาร์ค
น้ำลาย
ดับเว้ย
เออดับด้วยดับด้วย
เออใครใครทำดับวะ
โอ้ยควัน
ปอดกูใหญ่แล้วน้ำลายกูทั้งนั้นเลยอะ
ใครจะคิดว่า
ไฟไหม้ห้อง โอ้ยยังติดอีก
เฮ้ย
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ย แม็ก
อ่ะ
แม็ก
แม็ก
ต้อง
ยาแม็กยา
แม็ก
ตุย
โอ้ย
เฮ้ย กูไม่มั่นใจ
แม็กข่าวกินไม่ได้แม็กเดี๋ยวกินไม่ได้
อ่า
อ่า
อ่ะต้มหัวหน้าที่แล้ว
มาต่อ
ได้
เฮ้ยต้องกินก่อนดิอัน
ไอ้โต้ง
อ๋อ
นึง
อ่ะโต้งโต้งเอาเทียนออกเอาเทียนออก
กินก่อนกินก่อนนะ
เย้
ไม้กิน
ได้มีไม้จิ้ม
Happy birthday to you
To you.
สุขสันต์วันเกิด
ใช่ไหม